แสนต่อคนนะ
ทางนี้
แล้วคุณว่าผมผ่าไปกี่แสนเนี่ย
ทางนี้ก็ไหลติด
ไม่เป็นไรลองยกดิลองยกดิยกดิไหลติดยกได้แค่ไหนได้แค่นี้
เริ่มเริ่ม มันยอกยอก
อ่าโอเค
ยอกนะ แล้วมันมีย้อนไหม
นะ
ยอกแล้วมันมีย้อนไหม
ย้อนยังไง
เอายอกย้อนไงมันมียอกย้อนไหม
ย้อนไง
อ่าน่าเห็นนะไม่เข้าใจชีวิต อ่าก้มลงไปอ่ะขึ้นมา ฟังเสียงลั่นออก ฟังเสียงนะ ได้ยินไหมได้ยินปะได้ยินยังไง ผมยังไม่ทันได้บิดเลย
เปาะตรงนี้
อ๋อเปาะตรงนั้น ได้ยินไหมได้ยินแล้ว ได้ยินไหม
อ่าอ่าได้ยินได้ยิน
หมดแล้วเรียบร้อย
อ๋อท่านี้
ฟังนะมาคุณปันยินไหม
ได้ยิน อ๋อผลักผลักเอา
หมดแล้วอันนี้ก้มไปไม่ปวดแล้ว ก้มเหยียดแขนให้สุดปวดไหมที่หลังสายหัวบอกไม่รู้เรื่องอ่าเหยียดขาไปเหยียดขาไปดูเขาบอกว่ายังปวดตรงนี้อยู่ใช่ไหม
อืม
เห็นนะไม่ปวดแล้ว ปวดไหม
ไม่ปวดอ่ะ
อ้าวทำไมแตะแค่นี้หายเลยอะแตะนิดเดียวยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่
อะไรเนี่ย
ถ้าเป็นผีแล้วร้องไห้เลย ปวดไหม
น้ำตาไหลเลย ไม่ปวดเลย
เห็นไหมปวดไหมหมอคนนี้มีดีหลายอย่าง
เอาแค่แค่แตะนิดเดียวเอง
มือไขว้หลัง ดูนะแขนนี่ยกเอาเรายกให้ดูใหม่ดิ
ขึ้นได้แค่นั้นอ่า
ได้แค่นี้นะอ่าดูดีนะอ้าวมือไขว้หลัง
ได้แค่นั้นนะ
จับเวลานะคุณปั่น
จับไว้นี่นี่นี่อันนี้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดแล้ว
อ๋อ
สิบวินาทีเอามือไขว้ขึ้นบนได้เลย อ่าเรียบร้อย คราวนี้ดูนะกลางมือขึ้นแล้วหมุนหมุนงงไหมสิบวิ
ไปใจเย็นเหรอ
นี่เป็นไง
ไปก่อนนะ
อะคุณแปลกไหมอืม ดูนี่ไขว้ขึ้นอย่างนี้ได้สูงแล้วเนี่ย
เนี่ยหลุดแล้ว
หืม
หลุดแล้ว
หลุดกระจายนะหลุดกันก็เรียบร้อยนี่แต่เดี๋ยวหลุดแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ก่อนแกะสนายไม่ได้อะ
แต่ก่อนแกะเสื้อในไม่ได้
เอื้อมได้ไม่สุด
ต้องให้แฟนแกะให้อ้าวอะก็เรื่องจริงเนาะก็เรื่องจริงแต่แกะเสื้อในไม่ได้ก็ต้องให้แฟนแกะให้พี่เนาะเออ
เอื้อมได้ไม่สุด
แต่สมัยก่อนนะแกะได้เดี๋ยวนี้ไม่แกะแล้ว
ข้างนี้
ไม่แกะให้แล้ว
ฮะ
ไม่แกะให้แล้ว
ทำไม่ได้เลย.